สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม อยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อยู่ทุ่งนาบ้านเราเองนะครับผม กับต้นยางนา นี่ครับผม ต้นยางนาใหญ่นะครับ บรรยากาศร่มเย็นดีครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ยามแลงครับผม นี่ก็จะเป็นฟางอัดไว้ให้งัวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นสักครับผม ต้นสักทอง ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับผม เตรียมดินไว้หว่านข้าวนะครับ ลงไฮ่ลงนานะครับ ช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับผม เดือนห้าเดือนหกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นคอกหมูของเพื่อนนะครับ เพิ่นเลี้ยงหมูนะครับ อากาศดีมากนะครับยามแลงครับ แปลงหน้าด้านข้างเพิ่นก็ มาแล้วนะครับผม เหลือแต่หน้า เอ่อ เหลือแต่หน้าไอ ของผมพันในบ้านนะครับ ไถตากดินแห้งไว้ก่อนนะครับผม เฮ็ดเป็นสองสองไฮ่ใหญ่นะครับ เฉพาะหน้าผมนะครับ แต่ยืนอยู่นี่ลงไปพุ่นเลยนะครับ สองไฮ่ใหญ่ เนื้อที่ห้าไร่นะครับ อนาคต ข้างหน้าอาจจะบ่ อ่า อนาคตข้างหน้าบ่แน่นะครับว่า จะเฮ็ด อ่าจะทำการปลูกกล้วยบ้างนะครับ ว่าจะได้ผลบ่นะครับผม ปลูกกล้วยหอมปทุมนะครับ ว่าจะลงจาก งานเบิงงานหนึ่งเบิงก่อนนะครับ งานหนึ่งก็มี งานหนึ่ง งานหนึ่งก็มีร้อย ร้อยต้นนะครับผม เพราะว่าหนึ่งไร่มัน ได้สี่ร้อยต้น งานหนึ่งก็ร้อยต้นนะครับ นี่แหละครับ ชีวิต ชาวสวน ชาวนา อยู่กับนานะครับ หากินเลี้ยงชีพไปนะครับ เราต้องมุ่งมั่น ทำในที่ ที่เราชอบนะครับผม กับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไทยกับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นไปรูปแบบใดรูปแบบใดนะครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะไม่แน่นะครับ เธอได้ลง กล้วยปลูกนะครับ ปลูกเบิ่งจาก ร้อยต้นเบิ่งนะครับ ว่าจะได้ผลบ่นะครับ ในอนาคตข้างหน้า แต่ว่าบ่แน่อาจจะ อาจจะบ่สู่โรงงานใหญ่เพิ่นนะครับผม โรงงานโรงงานใหญ่เพิ่นอยู่ อำเภอเดชอุดมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงงานใหญ่ พอสมควรนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งออก นอกน้ำนะครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เสียสละเข้ามารับชมนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม สุดท้ายนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม